ปีนี้เป็นปีที่มีเกมเป็นกระแสเยอะ แต่ก็ยังมีอีกหลายเกมที่น่าสนใจและยังไม่ออก โดยเฉพาะเกม horror ที่ไม่ได้จำกัดแค่ผี แต่มันเต็มไปด้วยความสยองขวัญสั่นประสาทจนขนหัวลุก เป็นเกมอีกแนวที่ยืนหนึ่งในวงการเกม มาอย่างยาวนาน มาดูกันครับว่าในครึ่งปีหลัง 2024 หรืออีก 4 เดือนที่เหลือ จะมีเกม horror อะไรที่น่าสนใจออกมาบ้าง แน่นอนว่าก่อนเริ่มฝากกดติดตาม หรือกดไลค์วิดีโอด้วยนะครับ Hollowbody เปิดด้วยเกมสยองขวัญสั่นประสาทแนว Survival Horror มุมมองบุคคลที่ 3 ที่ผสมผสานโลกธีมไซไฟ โลกธีมอนาคต กับความสยองขวัญ เป็นเกมอินดี้ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกมแนว Survival Horror ช่วงยุคปี 2000 อย่าง Silent Hill Resident Evil อะไรแนวๆนั้น เกมเนี่ยเล่าเรื่องราวของมิกะ นักค้าของเถื่อน ที่คู่หูของเธอเดินทางไปยังเขตหวงห้ามรกร้าง ที่ขึ้นชื่อว่าไม่มีใครเคยได้กลับมา และหายตัวไปเมื่อ 12 วันก่อน มิกะจึงใช้เส้นสายเพื่อเข้าไปในดินแดนลับแลจนได้ แต่เหมือนว่าที่นี่เนี่ยมันมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ทันทีที่เข้ามายานของเธอก็ขัดข้อง และตกลงในเมือง รู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ในสถานที่แปลกประหลาดท่ามกลางสายฝน มิกะจึงต้องหาทางเอาชีวิตรอด และเผชิญกับสิ่งลี้ลับ เธอมีเวลาไม่มากที่จะตามหาเพื่อนของเธอ และออกจากเมืองนี้ให้ได้ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เน้นการสำรวจเล่าเรื่อง เราจะค่อยๆสัมผัสกับเรื่องราว เรื่องที่เกิดขึ้น ผ่านสิ่งของเอกสารและสถานที่ต่างๆ รวมถึงเหตุการณ์สยองขวัญที่เข้ามาหาเราเรื่อยๆ ดำดิ่งไปกับบรรยากาศมืดมิดธีมแบบดิสโทเปียเมืองล่มสลายถูกปิดตาย ผสมผสานกับการไข puzzle รูปแบบต่างๆ และพบซากสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่คอยไล่ล่าเราเป็นระยะระยะ ในสถานที่ที่มืดแคบและสลัว เอาตัวรอดในพื้นที่จำกัด และไม่ใช่แค่สู้ยิบตา เราต้องบริหารทรัพยากร เพื่อเอาตัวรอดไปพร้อมๆกันท่ามกลางความมืดมิดและความกดดัน หน้าเมนูและมุมกล้องต่างๆ เนี่ย มันให้กลิ่นอายเกมเก่าๆมากครับ ยังกา Silent Hill ธีมไซไฟหรือถ้าเกิดคิดถึงบรรยากาศความสยองยุค 90 ยุค 2000 มาชวนให้นึกถึงบรรยากาศแบบนั้น เกมนี้เนี่ยน่าจับตามองมากๆครับ และวางจำหน่ายในวันที่ 12 กันยา มี demo ให้ลองเล่นก่อน ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันได้ครับ ต่อมาคือ Silent Hill ภาค 2 Remake คือถ้าเกิดพูดถึง Silent Hill แล้วจะไม่มี Silent Hill ได้ยังไงใช่ไหมครับ เมื่อตำนานกลับมาทวงบัลลังก์สุดยอดเกม Psychological Horror เกมที่ผสมผสานจิตวิทยาไปพร้อมกับความสยองขวัญ สั่นประสาท และความหลอนภายในใจ และในปีนี้พระเอกของเรื่องราว เจมส์ได้รับจดหมายจากภรรยาที่ล่วงลับ เป็นจดหมายจากเมือง Silent Hill เขาจึงต้องไปที่นั่นอีกครั้ง ถือเป็นเกมในตำนาน เป็นภาคต่อในตำนาน ที่กลับมาในรูปแบบรีเมคหลังจากปี 2001 แม้ความคาดหวังจะค่อนข้างสูงสำหรับแฟนๆเกม และหลายคนอยากให้ Silent Hill กลับมาประดับวงการอีกครั้ง แต่พอเปิดตัวอย่างมาจริงๆตอนแรกเนี่ยก็เต็มไปด้วยความกังวลครับเอาจริงๆเพราะคนไม่ค่อยชอบโคนามิเท่าไหร่เนื่องจากเอาเกมดังไปปู้ยี่ปู้ยำจนชื่อเสียมาหลายรอบและหนึ่งในเกมดังที่โดนปู้ยี่ปู้ยำก็ Silent Hill นี่แหละแถมช่วงแรกๆตัวอย่างของมันเนี่ยออกมาดูไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่ทั้งภาพทั้ง gameplay ดูยังไปไม่ถึงแล้วก็มีดราม่าเรื่องหน้าตาตัวเอกด้วยแต่ว่าสุดท้ายทีมงานก็เอาไปปรับปรุงครับจนเราได้เห็นตัวอย่างล่าสุดก็ถือว่าออกมาดูดีใช้ได้และเกมยังเน้นบรรยากาศให้เราซึมซับและดำดิ่งไปกับมันเล่นกับใจเราสุดๆทีนี้เนี่ยเกมมาในสไตล์ภาพคมชัดและแสงเงาขั้นเทพและเขาเคลมว่ามีระบบ combat ที่ดีกว่าเดิมที่สำคัญก็เป็นดนตรีที่ทำจากทีมเดิมจากภาคเก่าๆแต่เกมเป็นทีมสร้างใหม่แล้วนะครับเกมจะทำถึงแค่ไหนตัวเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 8 ตุลานี้แฟนๆ Silent Hill หรือใครอยากจะลองสัมผัสประสบการณ์เกมที่ถูกรีเมคก็คงต้องรอดูกันครับ Slitterhead ยังไม่ move on จาก Silent Hill ครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมจากผู้สร้าง Silent Hill ที่เปลี่ยนมาทำเกมที่หวือหวากว่าเดิม เกมยังคงรูปแบบความสยองขวัญสั่นประสาท Slitterhead เนี่ยเป็นเกมแนว action horror ที่จะทำให้เราได้รับบทเฮียวกิ สิ่งมีชีวิตไร้รูปร่างไร้ความทรงจำ สิ่งเดียวที่เขาจำได้ คือเขาต้องออกตามล่า และกำจัดสิ่งมีชีวิตสุดแหวะ Slitterhead ซึ่งมันซ่อนตัวอยู่ในรูปลักษณ์ของมนุษย์ และคอยฆ่ากัดกินมนุษย์นับไม่ถ้วน ภายใต้ความมืดสลัว ใต้แสงนีออน ซอกซอยอันผุพัง และมุมของเมือง เกมน่าสนใจครับ และสิ่งที่โดดเด่นก็คือเฮียวกิ คือตัวเอกเนี่ยสามารถสิงร่างและเปลี่ยนตัว host ไปได้เรื่อยๆแบบ real time แทรกซึมเข้าไปยังสถานที่ต่างๆ รวมถึงสืบหาข้อมูลขององค์กรชั่วร้าย และใช้พลังจากเลือดที่ synchro กับมนุษย์ที่เขาเข้าสิงสู้กับเหล่า Slitterhead เกมมีกำหนดการวางจำหน่ายวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ครับ เกมต่อมาคือ Zoochosis เกมอินดี้สยองขวัญแนว Body Cam Horror ที่มาในธีมที่น่าสนใจมากๆ เกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็น Zookeeper ครับ คนดูแลสวนสัตว์ อาชีพสุดคลาสสิกของเกมแนว sandbox สวนสัตว์ต่างๆ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาในธีมสยองขวัญครับ อาชีพในฝันของใครหลายคนเลยต้องสู้ชีวิตหน่อย ในเกมคุณจะได้รับบทเป็นพนักงานกะใหม่กะดึก ที่มาทำงานที่สวนสัตว์ที่น่าสงสัยโคตรๆยังกะแลบทดลองอะไรสักอย่าง แต่ว่างานมันหาทำยากครับทำทำไปก่อน แล้วก็มีคนออกมาสอนงาน สัมภาษณ์เสร็จมันวางยาเราและลากเข้าไปในสวนสัตว์ feel แบบผ่านงานแล้วเริ่มเลยแล้วกัน ซึ่งในเกมเนี่ยเราจะพบว่าเหล่าสัตว์มีปรสิตร้าย ที่จะทำให้สัตว์ของเรากลายพันธุ์กลายเป็นสัตว์ประหลาดสุดหลอน แต่เราไม่มียาไม่มีอะไรเลย หน้าที่ของเราคือต้องดูแล และช่วยเหลือเหล่าสัตว์จากโลกร้าย แน่นอนต้องเอาชีวิตรอดด้วย ในเกมเราจะได้ดูแลสัตว์ประมาณ 8 ชนิดครับ อย่างเช่น ช้าง จิงโจ้ ยีราฟ ม้าลาย อะไรพวกนี้ สิ่งที่ต้องดูแลก็คือให้อาหารพวกมัน และต้องผสมสูตรอาหาร ตัดอาหารแล้วนำไปเสิร์ฟถึงที่ อาหารของสัตว์หลายอย่างก็ดูน่าสงสัยสุดๆ รวมถึงเราต้องดูแลสุขภาพพวกมันด้วย อุณหภูมิความร้อนจ่ายยา ยิงยารักษาใส่สัตว์ ซึ่งก่อนทำเนี่ยเราจะต้องควบคุมสูตรผ่านคอมพิวเตอร์ เพื่อความแม่นยำ แน่นอนว่าเราสามารถเล่นกับสัตว์พวกนี้ได้ด้วย ลูบหัวทำนู่นทำนี่อะไรแบบนั้น แต่ก็ต้องรีบเล่นก่อนมันจะไม่น่ารักอีกต่อไป ผู้พัฒนาเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมีฉากจบอยู่หลายแบบครับ เกมวางจำหน่าย วันที่ 23 กันยา ใครเบื่อสวนสัตว์แบบเดิมๆ อยากดูแลสัตว์แบบเร้าใจแล้วก็ขนหัวลุกไปด้วย เกมนี้ก็น่าสนใจครับ เกมมาในธีมมืดมิดทึมๆ ลองไปหาดูตัวอย่างกันได้ครับ และสุดท้ายครับ Until Dawn Remake ถึงจะเขียนว่า Remake แต่ตัวอย่างเขาใช้คำว่า Rebuild ครับ เป็นเกมที่สร้างใหม่และยกระดับให้มันยอดเยี่ยมขึ้น ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสยองขวัญสั่นประสาทแบบเลือกตอบ ที่คุณต้องตัดสินใจและทุกการตัดสินใจจะมีผลกับฉากจบ แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น เกมเล่าเรื่องราวของกลุ่มเพื่อน ที่มายังภูเขาหิมะอีกครั้ง เพื่อไว้อาลัยให้กับเพื่อนที่หายไปในหุบเขาหลายปีก่อน แต่ครั้งนี้พอกลับมาต้องเจอกับฝันร้ายที่โหดร้ายกว่าเดิม จริงๆ เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่เน้นเนื้อเรื่องเลือกตอบ และการตัดสินใจของเรามันเหมือน Butterfly Effect ที่ส่งผลกับตัวเกม แล้วก็ในภาคนี้เนี่ยจะมีการปรับเรื่องราวเพิ่มเนื้อเรื่องของตัวละครบางตัวละครให้ละเอียดยิ่งขึ้น ปรับจังหวะการเล่าเรื่องบางตอนให้กระชับและน่าติดตามขึ้น และที่น่าสนใจสุดๆ คงเป็นงานภาพที่พัฒนาโดย Unreal Engine ทำให้แสงและเงาตัวละครสมจริงมากขึ้น ในหลาย ๆ ฉากเนี่ยเขามีตัวอย่างมาเทียบให้ดูด้วยครับ มีการตัดสลับว่าของเก่าเป็นยังไงของใหม่เป็นยังไง มันทำให้ได้รสชาติใหม่ ๆ ทำให้คนที่เคยเล่นไปแล้วอย่างผมเนี่ยอยากกลับมาลองเล่นอีกครั้ง เขาบอกว่ามีระบบการควบคุมและการสำรวจที่มันลื่นไหลมากกว่าเดิมด้วย มีใส่เพลงใหม่ ๆ เข้ามา โดยรวมคือปรับให้มันเหมือนภาพยนตร์มากขึ้น เหมือนเราดูหนังสักเรื่องมากขึ้นไปอีก เกมจะวางจำหน่ายในวันที่ 4 ตุลานี้ครับ ใครชอบเกมนี้อยากสัมผัสประสบการณ์ที่เขาเคลมว่ามันดีกว่าเดิมเยอะมาก หรือใครไม่เคยเล่น คิดว่านี่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การลองเล่นดูครับ โอเค หมดแล้วครับกับเกมสยองขวัญครึ่งปีหลัง เกมผีครึ่งปีหลัง อาจจะไม่ได้เลือกมาครบทุกเกม แต่เลือกมาที่น่าสนใจ จริงๆ ยังมีเกมสยองขวัญอีกมากมายเลยครับ ที่ออกครึ่งปีหลัง เอาเป็นว่าคุณสนใจเกมไหน หรือเล็งเกมไหนไว้ทั้งใน list นี้และเกมอื่นๆ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผม MheeGamer ขอตัวไปก่อนถ้าเกิดชอบฝากกดติดตามด้วยถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ